ไหนมาตอบพี่สิว่า1 2 3 4เป็นคำถามคำตอบครับเป็นคำถามคำตอบครับดึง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 มีคนบอกว่าชีวะใช่ไหมคะใช่ใช่ใช่ไปค่ะลูกไปค่ะลูกใครตอบเสร็จแล้วเองก็ใครตอบเสร็จแล้วลูกหนูก็กดใจไปหนูก็กดใจไป <laughs> โอเคโอเคเริ่มเริ่มเริ่มเฮ้ยผักกาดขาวค่ะลูกสังเคราะห์ด้วยแสงได้ไหมคำตอบคือได้จ้าลูกเนี่ยเพราะว่ามีอะไรคะลูกคลอโรฟิลพืชทุกชนิดลูกเนี่ยสังเคราะห์ด้วยแสงได้พืชทุกชนิดนะสังเคราะห์ด้วยแสงได้เยี่ยมมากข้อที่2ครับข้อที่2ข้อที่2ครับอันนี้คือเก็งข้อสอบใช่ไหมพอหนูเก็งข้อสอบปุ๊บลูกเนี่ยเดี๋ยวหนูทำไป20ข้อปุ๊บเราจะมาตะลุยโจทย์พวกนี้กันเราจะมาตะลุยโจทย์พวกนี้กันแล้วห้ามผิดนะเว้ยแล้วห้ามผิดนะเว้ย พี่ว่าแม่งไม่น่ารอดพี่ว่าไม่น่ารอดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อข้อที่2ครับผมลูกนะต้องการขยายพันธุ์พืชครับให้มีพันธุ์เหมือนเดิมต้องใช้วิธีการใดข้อ2ตอบ ข้อ2ตอบมีคนบอกว่าเนื้อเยื่อเพาะเมล็ดผิดจ้าผิดจ้า ต้องการได้พันธุ์เหมือนเดิมหนูต้องใช้วิธีการที่มาจากกิ่งก็ได้ตาก็ได้กิ่งได้ตาได้อะไรก็ได้เพราะลูกเนี่ยฮะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการขยายพันธุ์ที่มาจาก เมล็ดครับเพราะว่าลูกเนี่ยครับการขยายพันธุ์ที่มาจากเมล็ดมันจะกลายพันธุ์ลูกเนี่ยมันจะกลายพันธุ์มันมักจะนะลูกมีลักษณะด้อยแฝงมาด้วยเช่นการตอนกิ่งติดตาลูกเนี่ยเสียบยอดทาบกิ่งได้หมดได้หมดครูเรียกผมหน่อยลูกเนี่ยน้องฟอร์ดมีอะไรอะลูกเห็นหน้าครูลูกว่าจะเลือกผ่านแต่พอได้ยินเสียงลูกเนี่ยต้องกลับมาดู เองหลงรักเชื่อพี่ดิพี่ไร่มนพี่ไร่มนโอ้ยเริ่มเรียนเริ่มเรียนมา ข้อเสียของการขยายพันธุ์ลูกนะแบบเมล็ดข้อเสียของการขยายพันธุ์แบบเมล็ดใครตอบข้อ3ได้ขอให้สอบติดใครตอบข้อ3ได้ขอให้ตอบติด700คนขอ700คอมเมนต์700คนขอ700คอมเมนต์เริ่มกลายพันธุ์อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยข้อเสียข้อเสียลูกนะกลายพันธุ์กลายพันธุ์กลายพันธุ์ใช่เหรอกลายพันธุ์กลายพันธุ์พันธุ์กลายใบหยกเองไม่ใช่ละเองเล่นมุกนะเองเนี่ยลูกนะเหมียวบอกกลายพันธุ์กลายพันธุ์อุ้ยลูกเนี่ยได้ยินได้ย่อยได้ยินด้อยได้ยินด้อยคืออะไรติดเชื้อง่ายไหมครับลูกเนี่ยติดเชื้อแค่โควิดลูกได้ยินด้อยได้ยินด้อยน่ารักมากเพราะฉะนั้นข้อเสียของการเพาะเมล็ดก็คือการกลายพันธุ์ก็คือการกลายพันธุ์จ้าลูกนะครับการกลายพันธุ์ง่ายมากเช่นหนูปลูกต้นมะม่วงอะลูกนะหนูปลูกต้นมะม่วงหนูจะออกมาเป็นต้นอะไรคะลูกหนูจะออกมาเป็นต้นอะไรคะลูกต้นมะขามไงลูกใช่ไหมอย่างเงี้ยเรียกว่ากลายพันธุ์ก็แย่แล้วพี่ใครจะไปไกลอย่างนั้น มีโอกาสกลายพันธุ์ได้ง่ายจากการผสมถูกต้องครับลูกนะครับถูกต้องครับถ้าอยากได้การผสมครับถ้าอยากได้การผสมครับเราก็ขึ้นพันธุกรรมในข้อที่4เราก็ขึ้นพันธุกรรมในข้อที่4พร้อมยังพร้อมหรือยัง เราบอกว่าคุณพ่อผิวเผือกแต่งงานกับคุณแม่ที่มียีนแฝงผิวเผือกให้ผิวเผือกเป็นลักษณะด้อยลูกนะดังนั้นลูกนะคุณพ่อเป็น A เล็ก A เล็กคุณแม่เป็น A ใหญ่ A เล็กกันแล้วกันคุณแม่เป็น A ใหญ่ A เล็กกันแล้วกันโอกาสที่ลูกจะเป็นผิวเผือกกี่เปอร์เซ็นต์ ง่ายง่ายง่าย โคตรง่ายน้องโครโมโซมคู่ที่21เกินตอบว่าผิวเผือก 50% เอ็งพูดจริงเปล่าเอ็งพูดจริงเปล่าเอ็งเก่งนะถ้าเอ็งทำได้อะเอ็งเก่งนะ เอ้ยชื่อฟอร์ดตอบ80นี่ไงลูกนะไอฟอร์ดของพี่ชีวิตเศร้ามากลูกนะหมูย่างก็ไข่บอกไม่มีโอกาสเลยลูกนะเอ็งใจร้ายมากเริ่ม ก่อนอื่นต้องแสดงการ cross กันให้รู้เรื่องก่อนลูกนะตัวหน้าครับจับกับตัวหน้าได้ลูกนะกลายเป็น A ใหญ่ A เล็กตัวหน้าครับผมลูกนะจับกับตัวหลังได้กลายเป็น A เล็ก A เล็กอันนี้ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็กและสุดท้ายครับลูก A เล็ก A เล็กเรียบร้อยเรียบร้อย เพราะฉะนั้นลูกนะอันนี้ก็เป็นยีนอะไรครับลูก ยีนแฝงครับและนี่ก็เป็นและนี่ก็เป็น <laughs> แล้วนี่ก็เป็นผิว เผือกครับอันนี้ก็เป็นยีนแฝงจ้าลูกนะอันนี้ก็เป็นไงครับลูกอ่ะผิวเผือกจ้าลูกนะ ดังนั้นลูกนะดังนั้นครับ 50% ค่ะลูกผิวเผือกถูกต้องเก่งมาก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 